สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เครื่องรางหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นี่เป็นรูปของหลวงพ่อแพนะครับ นี่จะเป็นผ้ายันนะครับ ผ้ายัน พระอรหันต์แปดทิศนะครับ จะมีพระนั่งประจำทิศนะครับ ทิศบุรพา ทิศประจิม ทิศทักษิณ ทิศอุดร ทิศหรดี ทิศพายัพ ทิศอาคเนย์ รวมแปดทิศนะครับ หลวงพ่อแพทำวัตถุมงคลไว้หลายชนิดนะครับ นี่จะเป็นแหวนนะครับ แหวนเงินของท่านนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง เริ่มสร้างพระเครื่อง เครื่องรางของขลัง เป็นครั้งแรก เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เพื่อจัดหาทุนสร้างอุโบสถ วัดพิกุลทอง ที่ชำรุดทรุดโทรม เนื่องจากสร้างมาเก่าแก่ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ หลวงพ่อแพท่านจึงปรารภกับหลวงพ่อศรี วัดพระปาง พระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงของจังหวัดสิงห์บุรีในยุคนั้น หลวงพ่อศรีท่านแนะนำให้สร้างพระกีบบัว และแหวนชายหญิง ด้วยเนื้อโลหะขึ้น เพื่อสมนาคุณแก่ผู้บริจาคทรัพย์ ดังนั้น หลวงพ่อแพจึงได้ร่ำเรียน วิชาการสร้างการหล่อพระต่างๆ จากหลวงพ่อศรี วัดพระปาง อยู่สิบห้าวัน แล้วจึงจัดพิธีหล่อหลอม ขึ้นที่วัดพิกุลทอง เสร็จแล้วจึงนำไปถวายหลวงพ่อศรี ปลุกเสก จนปรากฏกิตติคุณแห่งความเข้มขลัง ได้รับความนิยมจากพุทธศาสนิกชน เป็นอย่างมาก นับตั้งแต่บัดนั้นมา หลวงพ่อแพท่านเลยกลายเป็นเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียง สร้างพระเครื่อง เครื่องรางของขลัง ตลอดจน วัตถุมงคล มีครบทุกเนื้อก็ว่าได้ ซึ่งทุกรุ่นทุกพิมพ์ ล้วนมีพุทธคุณสูง ผู้พบประสบปาฏิหาริย์แห่งความเข้มขลัง เป็นที่เลื่องลืออย่างกว้างขวาง ทั้งชาวไทย ชาวจีน ตลอดจนชาวต่างชาติ เช่นฮ่องกง ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย ก็มีผู้มาบูชาวัตถุมงคลของท่าน วัตถุมงคลท่านมีชื่อเสียงไปถึงต่างประเทศนะครับนี่ก็พามาดูผ้ายันนะครับ กับแหวนท่านนะครับ เป็นแหวนเงินนะครับ สมัยก่อนงานปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อแพจะเข้าร่วมนะครับ ส่วนมากจะเป็นประธานด้วยนะครับ ประธานจุดเทียนชัยด้วยนะครับ เพราะด้วยพรรษาที่สูงนะครับ พระยันนี่ก็พกติดตัวหรือติดบ้านนะครับ กันภัยได้แปดทิศนะครับ ป้องกันภัยต่างๆทั้งปวง จากภูตผีปีศาจ ยันต์อรหันต์แปดทิศนะครับ มีคาถาให้นะครับ ถือเป็นเกจิอีกหนึ่งเกจินะครับ ที่น่ากราบไหว้นะครับ แห่งจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ก็พามาชมหลวงพ่อแพเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ